กับคนไทยสบายดีลุงป้านะ FC มัดสุกุสุคนเนาะพี่น้องอยู่ไทยอยู่ลาวต่างประเทศอ่ามืาอนี้อาลุงกาอยู่หายอยู่หน้าขึ้นเก่าพี่น้องอยู่กับเด็กๆทีมงานสบายดีเลยสบายดีปลุ้งไปเพื่อนสบายดีเลยป้าไม่ก่อนปาไม่ก่อสบายดีก่อสบายดีงามก่อสบายดีก่อยุ่งได้ยุ่งได้นี่ยุ่งได้ ยุงยุงยุงลูกโอ้พุทธินเห็นยังไงดุบรลออ่อฮะตกได้ไปดีเนสุดดียุงพุทธชิโอ้ไงหลังนะปลาเพื่องมาใส่เนี่ยไปลูกปะเอาเพื่องมาใส่เนี่ยปะทำแต่งามปะเฝ้าเพื่องได้เพื่องเหนาเน่าวนี่ปะมาซอยพอเนี่ยมาโอเคน้อพี่น้องเนาะใส่ให้สาวแจ่มเป็นมือกองให้พี่น้องคือขนาดเนาะ ลิป้าลุงเป็นตากล้องให้พ่อเนาะช่วงคำคำตแรกนี่แหละไอ้แจ็คกันยูลุงเพิ่นคอมเมนต์มาเพิ่นว่าเอาเพื่องนี่เป็นถุนเป็นคุยเลยลูกลองใส่เบิ่งพูดลองใส่ลูกใส่เบิ่งด้วยล่ะไอ้แจ็คกันยูเพื่องไม่พ่อเนาะปลาลุงแล้วใส่ต้นไม้พ่อถ้าพวกเก่งเนาะบางคนเก่ง มันเป็นผุนเป็นผุยได้ลูกทางปลาลุงทางเอฟซี่นคอมเมนต์มาเพิ่นว่าเป็นผุนเป็นผุยฮะมันก็งามมันก็ใหญ่ไว้ฮะมันใหญ่ไว้เออใหญ่ไว้ปูไปใส่ต้นนั้นเลยลูกต้นนี้ก็ใส่เลยเนาะปลาลุงกระเบงเนาะปลาลุงสวงามโกลเก่าแล้วมันก็สชิงามโกลเก่าเนาะปลาลุงไปต้นนั่นนึ่ไปเร็วเลยแม่เพิ่นก็นึ่งเข้าอยู่ทั้งวันเนาะปลาลุง เจ็กกันยูเพิ่งอให้พออีกฮะปลงาลยตอนปุนีกต้นดอกไม้ต้นไหกนึ่งสองสามสี่มีห้าต้นละต้นดอกไม้ปลง เป็นกระแมกมนชมันจะเป็นหาเนาะเป็นหงามเเรื่องเโอเคเยกเหไนั่้ยคือเ้านพูกมเอามาใส่กระป๋นมาไปเฟินมาอยจับเองโอ้อยากจับเองอยากจับกล้องเองอยากจับเองอ้อยากจับกล้องเองอันจกอยู่ไปต้นพ่อคุณเนาะ เด็กเองอาใส่ลูกเอาบังบังเสียเสียก่อนลูกอันอันนี้เสียงก่อนคนดินก่อนอันนี้คนดินก่อนเพื่องเหงาดีกะเอามาใส่ต้นโอ้ควนดินนกงามงามกว่าเก่าเนาะปลาโลมอะหายใจเก็บบังเอควนดินมันก่อนาใส่ลูกเออใุ่ควนมอ่งเงาวันนี้โอเคออมข้างนี้ข้างนี้ลูกไปแต่ฟุดนะครับ Càng không có này, là bằng sắp tim đi. A chắc a soi thoáng, hả, ừ, vẫn là lẹp bây phần chắp gong, paloo. Huh? No, chắp gong, đưa bây phần chắp gong. Chắp gong, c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 hắp chắp gong, chắp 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 gong, chắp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  gong, con, gong, chắp gong, chắp chắp gong, chắp chắp gong, chắp gong, chắp gong, chắp เบังอาพูดเ็บังอาพูดเ็บังอาพูดเถ็บังอพูดโอ้บังอาพูดเ็นะไอ้ร้อยร้อยมาใส่ตัวนั้นบอสใส่ตัวั้นปะปะเอาใส่ตัวไ้นเนาะใส่ตัวั้นเนาะอายุมากพ่ะยมากตอจ็คบ่อ่ะเออร้อยมาใส่กระป๋องดีเนาะเออนี้ของร้อยจั๊มจั๊มจั๊มจัมมมมจัจามัาุกันี น้องุดกันู่รอเองะปลุงกินนี่เปนเฟืองเปนเืม่หยาวาวก่อนเนาะเอาไปเพื่อนบ่นเน่ฮียไปเพื่นบมีต่หยาเลยนนโอเคน้องพี่น้องอ่าตงานไล่หรืไปขึ้นวะขึ้นวะน้องอาจะขึ้นน้ำบ่ดูน้องดี้ด้วย โอเคแล้วนี่ครับน้ําเลยลูกไปไปไปใส่างหนลูกไปโอเคาไปจกอยู่น้องได้บ่โอ้3คนโอเคพาน้องลมได้ปไปขางหน้าเลยหน้าบ้านเลย1ต้น2ต้น3ต้น4ต้นยังข้างหน้าอีกพี่น้องเอาใส่ต้นมะฮุงน้ําแน่ลูกใส่น้ําบนีต้นมะฮุนี่ต้นมะฮุงใส่น้ําอ่ะเจกเออบ่ลงน ในเตือนหงุดหงิดลูกเอ่ะเอาไปสิซับหยาออกไปซื้อซับยาออกก่อนซับหยาออกก่อนลูกแล้วเอาเพื่องใส่มันจะเงามันจะงามเลยเริ่มจะงามเลยโอ้ฟูต้าซินซับยาเชียวก่อนดึงเลยแลองถึกมือน้องออกก่อนฟูต้าซินดึงดึงเลยดึงดึงให้อ่าชัวออกกำลังกายตอนค่ำเลยปฏิบัติธร ไปตเสินเก่งโอ้ยบบไปเพิ่นเตรียมเพื่องมาเลยป่าลุงไปเพิ่นไวกว่าเอ้ยอเพิ่นเซเลยเซลมเลยโอเคย่ะไปตีนนางแจ่มเออเสียมอ้อมมาอ้อมเช็คผู้อ้อมข้างนั่นลูกผู้ไปข้างนั้นข้างนางแจ่มข้างนางแจ่มพี่ลูกผู้มาข้างทางแจ่มพี่เอาใช่โอเค โอเคอ้าวสำนันแล้วอ้าใส่ใส่ถ้าพูดใส่ใส่อ้อมเงาหมดเลยมังหงลูกหงตรงนี้ก็เป็นมากเลยได้กินเลยเออใส่อ้อมเงามันงามต้นไม้นหมปลาลุงเอฟซีคนเราเนี่ยนะลองเบิังลองบังลองเขาบอกหงหงเคยเฮดตะเกียบตะเกียบได้ผลเนาะปลาลุงโอเคโอ้พุทธศิลป์นี่นอนขนาดป้ายบ้านนี่ไปต่ออีกไปไปเพิ่นขึ้นรถเลยเดินเดินหงหงหงทำมันใหญ่กว่าลูกหงมา เช่ใส่ต้นหงนี่นะใส่ต้นไม้น่ะลูกเออใส่ต้นหงูน้ำใส่ต้นไม้น้ำใส่หม่อมเลยใส่หมอมเลยลูกทีมงานยังบุลงดึงมือด้วยฮะถ้าพูดดึงมือด้วยต้นมะตะกบมาปลูกมันนะตายบรรลุตายเนาะดึงถึงมือด้วยฮะตายเลยโอ้ปวได้เนาะหนักสิเป็นฮะบนน้ำบนน้ำได้ฝนตกอยู่ใส่อีกเท่าแจ็คใส่หลายๆลูกต้นหง อุ้มหมูลงแน่มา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 พอวะใส่อีกใส่อีกแล้วไปใส่หน้าบ้านใส่ต้นมะฮูอีกมันสิง,งามเพ่ลเบาทางปลาลุงทง FC, างเอฟซีผลเอาเหม็นมาเผลสวยงามเป็นุ่นเป็นปุยจุลินทรีย์โอเคไปทางหน้าบ้านแล้วลกูก<า>เลยจะทำต้นกล่ำนำเลยเออเอาแม่สื้นเอาแม่สื้นเอาเสื้อนแน่พอขึ้นจะขึ้นอีกเอ้าจะขึ้นจะลงอีกเลย จักสีลงจักสีขึ้นนะนี่ฮะขึ้นอีกเลยอ่าจับน้องดีๆจับน้องดีน่องขึ้นก่อนจับจับดีๆโอเคอ่าจับแบบนั้นแหละอ่าไปทุกท่านแล้วไปเลยไปเลยไปเลยไปหน้าบ้านเลยเบิ้งง่ายนัก ผูกไปประตูคงเลยอันนั้นบอกต้นม่วงบอกลูต้นม่วงนี่ก็ได้เนาะเอาใส่เลยลูกเอาใส่เลยมันแป้นอยู่เอาใส่เอาใส่ต้นเผาน้ำทะพุดเอ้ยขึ้นล้อก็ขึ้นนาป้าน้องรถโอ้โหผุดตัดสินมาเท่าหน่อไม้ผุดธรรมดาโอเคมาพอส่วยหน่อยหน่อยเออพอสะหน่อยหน่อ้เอาเอาเพื่อนใส่ลูกเสะหญ้าออกยอนใส่มะข้าวหอมพี่น้อง หลายต้นอยู่ปกติเพิ่นว่าสามปีได้กินนี่จากปีละหัก็ได้ปีเดียวสามปีปได้กินปีเดียวหักกัเพีย,ง,พย,ง,พย,ง,พยงเพียงใส่นะเพียงเพียงแอวถ้าปุทธสิลป์เอาใส<า>่ต้นม่วงนั่นเลยเอาใส่ต้นม่วงนะแม่ลูกเลยต้นม่วงเลยต้นม่วงทางหลงังโอเค วายวายวายยังข <c ue mos> LIKE ึ RIGHT <c oughs> ้นนองได้วายเดแน่ขอบใจาอแม่ไอเดหาซอยบานาล้อล้มขอบใจพุดเด้อหาลงมาสิอุ้มหมูลงไหนอุ้มนออุ้มค่อยค่อยอุ้มค่อยไปเด้อไปเด้ออยดระสีรึดาาอะไรมาลาขดกระี มีการสาอก่อ,อนปนจีใส่เนนพืองเนาะนมี IQ อ่ไรมีไอคิวนมีไอคิวอัสเลอส่เลเนอะนมีไอคิวอีกสเลยอีกเนาะดอกไม้ก็งามงามเน้งามดดอกไม้เองดอกชักดอกอย่างลงมาแต่เสนเนางามรีนะงามรี เอายืนยืนงามลีนะมายืนกันยืนเฮียงกันกันยืนเฮียงกันกันเบิ้องไทยฮุบแนงงามลีมายืนไทยฮุบแน่โอเคน้องพี então, food, ่น <Okay. S 3> ้องหลังจากใส่ต้นไม้ต <sperm> ้นตอกอันต้นเผาต้นยังแล้วกันเพื่องเนาะเพิ่นว่าเป็นพุ่นเป็นพุยอาจจะลุนซีบเปมี่ยนสีลองเบิ้งตามป่าลุงเอฟซีเพิ่นคอมเมนต์มาเพิ่นว่าให้มันเน่ามันยังแหละมาใส่ต้นไม้ต้นตอกแล้วสีงามเพิ่นเราลองเบิ้อง สวนสวยให้นนหน้าพี่น้องพาลูกอลานเสียหนาเสียค่าแถวสวนอะไรพี่น้องเนาะขึ้จอนเพื่อก็คือที่หนึ่งเข้าหนึ่งน้ำไหลยืเทิงก็โอเคเนาะพี่นอ้องสำหรับกินเนี่ยไอ้คือทำเลือกที่ได้ราบีร้าน้องเพียงสำเนียเนาะไว้พมพอนคิดหนะักกดจากกดลาฝากกดไลคก็แชร์อยู่ทำีลเด้อผมเห็นพี่น้องปลาลุงมัดสุกูสุคนไปก่อนพี่น้องสบายดี